รถคันนี้ เสียงแทบไม่มีเลยเป็นรถอะไรนะไม่ค่อยมีใครมีนะ ดูสิเป็นรถ อะไรนะบอกว่า KT นะครับ KT Power Fashion อะไรสักอย่างนะ ดู ป้ายทะเบียนยังไม่มีนะ ขออนุญาตนะเจ้าของ ก็ดูมันไปห้องเครื่องดู คือน่าเป็นรถไฟฟ้าหรือเปล่า น่าจะเป็นรถไฟฟ้านะ ดูมีขาตั้งกลางใช่รถไฟฟ้านะ ไม่มีเสียงครับว่า ข้างหลัง ดูครับ มาชมรีวิวครับ มอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้า ก็จะเป็นแบบนี้ น่าใช้นะครับน่าใช้น่าใช้ ล้อแม็ก ชมล้อแม็ก กว้าง14 นิ้วมั้งนะประมาณนี้ ก็โอเคนะ <laughs> แหวนสีดำ ก็สีอื่นก็น่าจะโอเค นะครับ รีวิวครับโอเค ชอบ รถไฟฟ้าครับ ยี่ห้อ